งานคว้านสองจังหวะ ไม่ค่อยได้เน้นหรอก คว้านแถวบ้านก็ได้เพราะสองจังหวะ ปล่อยตก นะ ทางแค่ปล่อยตกเราไม่ต้องยึดอ้างอิง ตัวเลขมาก ขอแค่ปล่อยตกก่อน แต่ถ้าสี่จังหวะเราเน้น เราต้องส่งไปที่ ที่เขาช่ำชองสักนิดนึง นะเลื่อนปื๊ด อันนี้เพราะว่าควันมันไม่ไหลแน่นอนเพราะยังไงควันมันออกควันขาวตลอดอยู่แล้ว สองจังหวะนะ แต่ถ้าเป็นสี่จังหวะควันไม่ดีก็ มันก็ได้ไม่นานควันไหล ไอเรื่องใช้งานมันใช้ได้ยาวอยู่แล้วแต่ควันไหลนี่ ควันท่วมนี่ปัญหาปัญหาหลักเลย ของการคว้านรถสี่จังหวะ ทุกอย่าง ลงเอยด้วยตัวเลขเสมอ อืม เนี่ยผ่านนะ อันนี้ ก็ดีที่สุดในย่านนี้ลงกลึง ไม่ดีที่สุดแต่ก็ดีที่สุดในย่านนี้ ในมุมไหนมันก็ต้องกลมนะถ้าวันเขาทำมาดี
เดี๋ยวมาเด้ อกางเกงเสื้อยืดมาแล้วจ้า
ไม่ว่ารุ่นจะอยู่ในมุมไหนมันก็ยังลื่นอยู่เหมือนเดิม
เลือกดูชมดูเสือทำงานแบบนี้ด้วยครับเด้อ ต้องเสือทำงานนะครับ
นะจะอยู่ในมุมไหน มันก็ลื่น ไปหมด
ชุดกีฬาก็มี
ไม่ใช่ คำว่าฟิตเครื่อง ไม่ใช่ว่าจะดันตึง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 อย่างนี้ไม่ได้ ดันจนเอ็นขึ้น เนี่ยขนาดไม่ใส่แหวน ยังดันจนเอ็นขึ้นเลย ภาษาอะไร กับใส่แหวนเข้าไปแล้วมันจะหนักหน่วงแค่ไหน การทำงาน เขาไม่ได้ทำงานแค่นี้นะเวลาเครื่องสตาร์ท หนึ่งพันรอบนะต่อหนึ่งวินาที เครื่องยนต์ทำงานหมุนมันจะเร็วแค่ไหน ยิ่งขี่คราวนี้ ยิ่งหนักเลย นะ มุมไหนก็ได้ ผมจะเน้นพวกงานคว้านหน่อย มันราคามันก็จะตึงๆหน่อย บางคนก็ซีเรียสซีเรียสผมก็ไม่เป็นไรไม่ทำกับผมก็ได้ไม่เป็นไร ที่ไหนถูกก็ไปทำที่นั่นก่อนก็ได้ครับ แต่เราจะเน้นกับงานคว้าน เพราะว่าเครื่อง ถ้าทำแล้วพังบ่อยจะทำเพื่ออะไร รถศูนย์ ทำไมเขาถึงใช้งานทนจัง สิบปีก็ สิบปีก็ยังขี่ได้อยู่ เคยเบิกเครื่องศูนย์ไหม เนี่ยเครื่องศูนย์ก็จะประมาณนี้แหละ ลื่น ไปตกเลยดีกว่า ใครเห็นก็ว่าหลวมอ่ะข้างใหม่ๆอันนี้มันต้องลบคมนิดนึงมันยังติดคมอยู่ ต้องเก็บงานลบคม ลบคมตรงนี้เลย ช่องพอร์ตสองจังหวะต้องลบคมช่องพอร์ตเนี่ยเอาทำ รถศูนย์นะทำไมเขาถึงใช้ทน ใช้ดุดันจัง สิบ ปีก็มียี่สิบปีก็มี ทำไมเขาใช้กันได้ ทำไมรถคว้านใหม่ห้าหกเดือนก็พังแล้ว มันน่าคิดไหม น่าคิดนะผมว่า ไปแล้วครับฝากไว้คิดแค่นี้